โอเค มาพบ part 2นะครับ กับคุณบีต่อนะครับ
ครับ
เขาเรียกว่า FTM ใช่ไหม
ใช่ใช่ female to male
เป็น เป็น trans นะครับ
อ่า
ก็อยากจะรู้ขั้นตอนว่าคุณบีอ่ะเริ่มข้ามมาเป็นเพศชายเนี่ยตั้งแต่เมื่อไหร่
คือตอนนั้นเนี่ยพอคือมันมีค่าใช้จ่ายครับหมอ
เออมีค่าใช้จ่าย
ดังนั้นใช่ครับดังนั้นเนี่ยเหมือนกับเรื่องฮอร์โมนอย่างเงี้ย
อืม
มันมีค่าใช้จ่ายอยู่แล้ว
อืม
ดังนั้นเนี่ยเราจะมาฉีดฉีดหยุดหยุดไม่ได้ฉีดฉีดหยุดหยุดไม่ได้ใช่ไหมฮะดังนั้นเนี่ยเราก็เลยรอตอนที่ว่าเงินเราพร้อมนิดนึงนะฮะตอนนั้นก็เลยแบบกับเมื่อก่อนรุ่นผมเนี่ยก็คือมันมีน้อยมีโรงพยาบาลน้อยมีให้ข้อมูลอะไรน้อย
อืมครับ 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 อืม ครับ
ตอนนั้นรู้ตัวอีกทีก็ประมาณแบบช่วงอายุ27 28 29ประมาณนั้นนะครับ
อืมครับ
แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็เริ่มจากให้ฮอร์โมนก่อน
อืมครับ
พอทีนี้คุณหมอประเมินก็มีแบบบททดสอบได้ด้วยใช่ไหมพอให้ฮอร์โมนเสร็จปุ๊บปีหนึ่งเนี่ยร่างกายรับได้และฮอร์โมนรับได้ไม่มีปัญหาก็เข้าสู่กระบวนการแปลงเพศ
อืมครับ อืม อืมครับ อืม